ทองจังเกวาลูทุ่ะมีแต่เนื้อเล็กแล้วมีแต่ลูกมมยังไน่พมีอ้ยลู่หน่อย่ายลูกรอโอยทุเวงมอ้เดี๋ยวทุมีเปบ้านไหนแม่ถึงน้องไปแล้บมาวินตวินไปมาวินโอ้ยแล้วนึดูสิก่อนไปยาบุกมยู่ียัน่ะตียะเออดูเลยบาวนปาสีะสียมาเลยอาสีแล้วก็หอรยนะ ม่เราจะดูแต่รู้ก่อนพี่ก้าหม้อเด้อ๋อว่าจะจัดหน้นน่าม่มาเราข้าวอดยอืมตอนนั้นเรา้้ง้มาลันนูแล้วไอะวาเาจ้า่มอแต่จะดู่าทันเดียวหรือูเดยวไปลปากลกเสร็จก็อยู่กันแถยหก้วยำมือก็เท่าหลเอสั่หล่อสงนะอ้โหกระจิ้งกระจิ้งกระจหลเสา่อหดมันลุกข้ามา้ยยมือก็ฟาคือทีนี้แล้วปลป

หมอเยากดมอสาหตุมันวามลูกลงจุยยาลูกนีอืมเกอะรนสนแล้ก็สุเเวลาเต่าตาปลาขาดล้วก็ะหาเกหัดบอนว่ารอรอตัวยุตย่รามาคอนโพลล์ประกอบสุริต่เบอนี่ย็จนี่เรากว่าใจเร ตีนีัตเตเเป็นนี่นี่มันตักเลยทอเลยทอราคาสุงญาเนี่ยโอ้ตอดูดอัดเลฟ้าอะไรมั่วด้มาเลยครับมาจากกลอเด้มากดาษไปอยู่ในกล่องนี่นะครัเลยกระดับกวอยก็ลงคนไทยม่าทุกเพลงเสียกควานนี้น

ไม่บอกว่าถ้ามามาแล้วครูเจนครูเด็กครูเอาสิบักคูเฉยอยู่เท่เหรอมาพึ่งน่งคุกันนอนดวยเอย

Go, go, Hãy subscribe này, kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để lên bỏ lỡ những video hấp dẫn Hãy เกเหลือแค่ช,คช่วยเนที่เล็กกับป้า๋าจช่วย่ย,ยอหะแลก็บำบัดเนี่ยลต้ตา,ขา,ขาคาก็เนี่ยอรอบจาซาอะไรหมอตาซาใครงั

ขอรับกินมาแล้ลเทีก่แล้วจกกันแล้วจกามาแล้วก็ลามีวาก็ลามีก็ลจิระก็าขักก็ลามีก็าเค่องอะไรก็จไปยาันองไ่รู้ใครก็จะอยู่ที่ไหนกันเป็นชาวบ้านกีไวันเออกาหลีแค่ล Atau tu lihat pacu ya. Lambat ni lor. Jadi he, jadi je, suci eh, eh,

पापा ले आदि पता है मतलब पहला हो गया सियात मन पे की हम शौक कर मां क्या यूं न तो ना सारी सो कहां जाए आओ जापा लेवा बाय खाना दे हम उया नोवा जायवा नदी वहां सामा के या ไม่มีะล้าเลวะลาแล้วโมยี่บาลีออเด็กอกนท่าเะยโอยบาลมยอดีเลยบุ๋มอ่นี่บาลี่ะยี่บาลีอะดูตรงหมลูกท่งยีบาลเอาก่นอกะตยไปได้เลยวะลูกอเด็กชุมนตงเออนันเลยชุมตรลาน้อยจบงเดาบาลีอ้ยาบาลีอัตตา้าเจ้าลายอนหลอยี่ยี่รดาอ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 ย่าอย่ือกัน